ก็ขอบารมีของพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน บารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย มีหลวงพ่อของเราเป็นที่สุดและครูบาอาจารย์สืบๆกันมามีหลวงปู่ปาและพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นที่สุดเหมือนกัน แล้วก็บารมีของพรหมและเทวดาผู้เมตตา ในความดีของเธอผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างจริงใจ ขอให้ความตั้งใจของเธอที่มีความปรารถนาอันใดอันไม่เกินวิสัย ขอให้ผลของความปรารถนาของเธอนั้นไซจงบรรลุบรรลุผลตามความปรารถนาของเธอทุกเมื่อได้โดยง่ายเสมอ ไม่ว่าเธอจะตั้งใจปรารถนาที่จะหลุดพ้นก็จงหลุดพ้นปรารถนาความสุขให้เกิดขึ้นกับหมู่ชนทั้งหลายอาจจะเป็นบุคคลที่เป็นที่รักก็ขอให้เป็นดังปากของเธอหรือเป็นดังใจที่เธอตั้งใจเสมอ ด้วยการที่เราระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิตนี้แล ขอให้สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในทั่วสากลโลก ท่านทั้งหลายผู้รู้อยู่เห็นอยู่ในความตั้งใจของเธอผู้มีความศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอย่างไม่เสื่อมคลาย ขอให้ท่านเหล่านั้นจงคอยคุ้มครองดูแลรักษาตัวของเธอทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกไม่ว่ายามตื่นหรือว่ายามหลับอย่าได้มีโทษอย่าได้เกิดอันตรายอย่าได้เกิดภัยอันใดที่ทำให้เธอต้องประสบพบความวุ่นวายและเดือดร้อนทางกายและทางใจ โดยกำลังความตั้งใจของเธอที่สะสมมาดีแล้วขอให้ความหวังผลซึ่งความเป็นอริยบุคคล จงเป็นสมบัติของเธอทุกคนนับแต่บัดนี้จนกว่าเท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งนิพพาน ในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ